เซียนเกมช็อปรับซื้อขายไอดีเกมออนไลน์ สุ่มไอเทมฟรีไฟที่ดีที่สุดณตอนนี้ เซียนเกมช็อปเท่านั้น
โอเคเลยครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 158 ในราคา 600 บาทถ้วนนั่นเองครับนะนี่เลยครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวล 57 ไลค์800 ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับเราไปมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างนะตัวละครของเราก็จะมีนะครับโคโน่เคลลี่ตัวละครตามนี้เลยนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นการแต่งตัวกันบ้างนะครับนะแฟชั่นการแต่งตัวของตัวละครนะครับนะหัวแบบว่าเป็นว่าจะเป็นหัวแบบว่าออฟแบ็กนะครับก็มีเหมือนกันครับทุกคนดูดินะครับหัวโล้นของไซตามงไซตามะอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนครับชุดทรงชุดเซตอะไรต่างๆครับนะนี่เลยนะครับทุกคนต่อไปมาดูแฟชั่นแว่นตากันบ้างครับนี่เป็นไงครับนะหัวตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหัวตัวไหนนะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่หาแบบหัวกระต่ายอันนี้ครับในราคาเรียกว่าอะไรนะ600 บาทครับแล้วก็หนวดนะครับทุกคนครับนั่นหนวดอันนี้เหมือนกันครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหนวดนี้คือหนวดอะไรนะครับนี่ครับทุกคนดูดิ นะครับนะก็คือนี่คือแฟชั่นชุดเซ็ตของเราครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อแรงโกแรงบอลอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนดูดิเป็นไงครับนะชุดบอลชุดส้มอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับในราคา600 บาทนั่นเองครับทุกคนครับนี่เลยเป็นไงครับเราดูแฟชั่นรองเท้ากันบ้างครับกางเกงแล้วกันนะครับนะกางเกงของเราก็จะตามนี้ครับนะสำหรับใครที่อยากได้กระต่ายตัวนี้ครับนะผมเห็นใครหยิบมาเล่นเลยนะครับนะแสดงว่ามันต้อง rare แน่นอนครับนะแฟชั่นรองเท้าของเราแล้วก็ชุดเซตของเราชุดไซตามะแล้วก็ชุดซางครับทุกคนแต่มาดูอื่นๆกันบ้างครับคิตตัน18ลูกแก้วอีก1ลูกนั่นเองนะครับทุกคนครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับตัวละครของผู้หญิงเนี่ยก็จะนี่เลยนะครับทุกคนครับตัดภาพที่คิลลี่เลยนะครับนะเป็นไงครับทุกคนครับนี่เป็นไงนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวแบบนี้นะครับเป็นไงนี่ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเซต APELAPATO ของเราแล้วก็ตามนี้ครับมาดูแฟชั่นของเสื้อกันบ้างครับนี่เสื้อแรงโกซีซั่น10ซีซั่น11ก็มีเหมือนกันนะครับนะผมเลยเสื้อแรงโกเนี่ยทุกคนนะใครไม่ได้เล่นนะเสียใจนะครับนะเป็นไงนะครับนะแล้วก็กางเกงนะครับรองเท้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Converse อะไรต่างๆมีครบแน่นอนครับแล้วก็ชุดเซตของผู้หญิงครับก็ตามนี้เลยต่อไปมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนะไม่ว่าจะเป็นนี่ครับนกฟินิกของเรานะครับหมาเพนดี้มีแพนด้าอะไรต่างๆครบเซตแน่นอนมาดูคอลเลกชันครับท่ากงท่าไก่ครับนะในราคา600 บาทเอาท่าไก่ไปเต้นใส่โซนฟรีสไตล์ได้เลยนะครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าเชิญเข้าไปปุ๊บกูเต้นท่าไก่ใส่เลยนะครับนะ บอกเลยว่าตามมาด่าถึงที่อ่ะทุกคนดูดิ นี่ครับนี่เลยครับบอสวันพันช์แมนครับแล้วก็ล่มไซตามะแล้วก็ภาพพื้นหลังของเราตามนี้ครับ4 4จันทับฮีโร่อีกซีซั่นนะครับทุกคนครับพยายามขึ้นซีซั่นนะครับทุกคนครับนะแล้วเราจะได้แบบตานี้ด้วยนะครับทุกคนมาดูอาวุธกันบ้างครับในราคา600 บาทนะครับนะ M4 ของเรานะครับ M14 สกาครับสกาวาลีครับกอซ่า SKS ครับ XM8 กระโดดยิงหัวครับทุกคนครับ M60 AN94 แล้วก็ AUG skin นี้เลยนะครับ UMP MP5 นะครับ MP40 แล้วก็ P90 ครับดู shotgun แล้วก็ SPAS ตรงนี้เลยครับ sniper เหลืองทองนะครับนะ Yellow Puma ของเราแล้วก็ pistol มาลีกระทะ1มีดผ่าตัด2ไม้เบสบอลอีก1ครับฟิตของเราระเบิดอีก3รูปแบบแล้วก็ไอวอลอีก2รูปแบบนะครับอาเธอร์มาดู MTM 79ครับทุกคนครับเป็นไงสุดเท่สุดแรงของเราครับทุกคน นะครับในราคา600 บาททักมาได้เลยนะครับโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 159 ในราคา 500 บาทนั่นเองครับทุกคนครับนะหน้าโปรไฟล์มาด้วยเลเวล 41 ครับทุกคนครับไลท์200 ก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างตัวละครของเราเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มาดูแบบว่าการแต่งตัวครับนี่ครับหัวของเราครับหัวของแบบว่า COLONEL นะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับแฟชั่นแว่นตาของเราเยอะมากครับทุกคนครับดูชุดเสื้อกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อถอดเสื้อพี่แจ๊สพี่ปูชุดมะเร็งกิงกองสลังกองแกงเลยครับชุดสายไฮลงไฮไลท์อะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตของยากุซ่าเสื้อยากุซ่านะครับทุกคนครับรองเท้าของยากุซ่าอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับนะนี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงบาวง bar1นะครับกางเกงปีกนกก็มีเหมือนกันครับในราคา500 บาทถ้วนนั่นเองครับทุกคนครับนะตามนี้เลยนะครับนะแฟชั่นของเราก็ตามนี้ครับนะคริสตัลอีก1ลูกครับทุกคนครับคริสตัลอีก1อันนะครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะมาด้วยคาตานะไฟเลยนะครับทุกคน500 บาทได้คาตานะไฟแบบคุ้มๆเลยนะครับนะแฟชั่นแว่นตาของเรานะครับนี่เลยนะครับนะต่อไปมาดู เสื้อของเรานะครับกางเกงปีกนกก็มีเหมือนกันครับมีทั้งชายหญิงครับปีกนกนะสำหรับแล้วก็รองเท้าใส่ไฮไลท์ด้วยนะครับนะสำหรับใครที่อยากหา ID ที่ไม่เกินราคา500 บาทครับมานี่เลยนะครับตัวละครของเรานี่เลยครับทุกคนครับนกฟินิกซ์ครับทุกคนครับลงไปเนี่ยยิงหัวก่อนเลยครับทุกคนครับบอกเลยว่ามีแต่คนอยากได้ครับมาดูท่าทางกันบ้างครับนี่เป็นไงนี่ครับโปรยเงินครับกระเป๋าสุดเท่สุดแรงของเรากล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บรอดนี่ครับนะร่มชูชีพครับก็ตามนี้เลยพื้นหลังก็นี่เลยนี่ครับทุกคนครับแล้วก็รูปภาพของเราแล้วก็ตาก็ตามนี้นะครับแล้วตบดูไปอาวุธกันบ้างครับอาวุธเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับ M4 ลั่น2ครับทุกคนครับนะ M14 ครับทุกคนสกาเป็นไงกอซ่าครับทุกคนฟาร์มาส XM8 ทุกคน M60 เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับในราคา500 บาทนะครับ UMP หรือว่า EVO ด้วยนะครับทุกคนนะครับ P90 ครับทุกคนเอาไปสานต่ออุ้ยทุกคนดูดิ M1887 ถาวรนะครับทุกคนเอาเรื่องนะครับถาวรเอาดิเอาดิถาวรนะครับ พี่ตั้นก็ตามนี้ครับมาลีครับนี่ครับนะคาตานะไฟสุดเทพสุดแรงของเราก็คุ้มด้วยค่ะทุกคนนะได้ซองควงได้คาตานะไฟระเบิดอีก6รูปแบบครับทุกคนระเบิดอีก4รูปแบบไอวอลอีก1ครับนะและอาเธอร์ตามเราตามนี้เลยครับนะในราคา500 บาทถ้วนทักมาได้เลยนะครับโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้า160ในราคา 2,000 บาทถ้วนครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์มาด้วยนี่เลยครับแรงแดงครับทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะแรงแดงครับไม่ต้องฤดู19เนี่ยไม่ต้องไปเล่นนะครับนะสิขั้นสูงก็ตามนี้มาเรื่อยๆเลเวล61ครับทุกคนครับนะเลเวล61ของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนะเขาบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยทุกคนนะมีบัตรคูณ2ครับ ID นี้มีบัตรคูณ2 98ใบนะครับแล้วก็นี่ครับบัตรแรงไม่ลดด้วยนะครับทุกคนครับบัตรนะครับเขาบอกว่าย้ำนักย้ำหนาเลยนะครับบัตรคูณ2 98ใบนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าซีซั่นหน้าขึ้นแกนได้ชิวๆสบายๆครับทุกคนมาดูตัวละครของเขากันบ้างครับนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคโน่เคลลี่อะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับมาด้วยชุดของออร์แกนิกครับทุกคนหัวของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนมา ชุดของอะไรนะเขาเรียกว่าไซตามะนะครับทุกคนวันพันช์แมนนะครับพวกของเจนอสนั่นเองครับนะแล้วก็แฟชั่นแว่นตาของเราก็ตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนวดโคงหนวดขาวอะไรต่างๆมีครบเซตแน่นอนครับทุกคนแล้วก็นี่ครับทุกคนแฟชั่นหน้ากากครับนะแล้วก็นี่ครับถอดทรงถอดเสื้ออะไรต่างๆชุดสายไฮไลท์อะไรต่างๆครบเซตเลยนี่ครับทุกคนครับนะโอ้โหเจนอสอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอซุสสุดเล่สุดแรของเราในราคาทุกคนนะ 2,000 บาทถ้วนนะครับเสื้อซีซั่น5นะครับคนครับดูดิเสื้อโกซีซั่น5ก็มีเหมือนกันมีมาเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะดูกางเกงกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงอะไรต่างๆใส่ให้ลงไฮไลท์ทุกคนพร้อมเล่นเลยนี่ครับทุกคนครับนะแล้วก็มานี่ครับรองเท้าของเราผ้าใบเลดไออะไรต่างๆครับทุกคนดูดิ รองเท้าตรงรองเท้าแตะครับชุดเซ็ตของเราก็ตามนี้ครับกีด้าน3นี่แล้วครับทุกคนครับลูกแก้วอีก5ครับแล้วก็มีบัตรเป็นชื่อ1ไปซื้อไปเปลี่ยนชื่อได้เลยไม่ต้องไปเติมให้ยุ่งยากครับทุกคนมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัวละครของผู้หญิงเนี่ยครับนะก็จะมีนี่เลยครับตัวละครของผู้หญิงครับทุกคนครับนี่เป็นไงนะครับนะชุดเซ็ตของเราครับ ตึงๆแรงๆครับทุกคนครับนะหัว APELAPATO ทุกคนครับซูเหมยฟางครับก็ตามนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นหนวดโครงหนวดขาวอะไรต่างๆมีครบเซตแน่นอนครับนะนี่เลยครับชุดเสื้อของเราดูดิใส่ให้ลงไฮไลท์ทุกคนดูดิเนี่ยชุดนี้ก็ใส่ไฮไลท์ได้นะครับนะราคา 2,000 บาทครับบอกเลยว่าบัตรคูณ2คน98ใบอ่ะ ตึงๆอ่ะทุกคนนะซีซั่นหน้าเล่นอย่างเร็วขึ้นแกนได้เลยครับทุกคนครับไม่น่าหรอกเขาขึ้นแกนได้เร็วๆนะครับนะเขาขึ้นแดงได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากขึ้นแดงได้นะครับนะเอาบัตรคูณ2ไปเลยครับมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟินิกซ์ครับทุกคนครับนกของเราครับนะลง บอกว่าโดดก่อนเพื่อนลงไปเก็บปืนที่หลังคาบ้านแตกนะครับนะหอนาฬิกาเขายิงได้นะครับนะนี่เลยนี่ครับทุกคนดูดินะครับกล่องดวงใจของเรานะครับยานพาหนะนะครับแอร์บอร์ดสุดเท่เป็นไงนะครับร่มชูชีพครับสปอนเซอร์แล้วก็เอซุสสุดเท่สุดแลด้วยนะครับบอกเลยว่าตึงๆครับนี่ครับบอร์ดของเรานี่ครับนี่ครับพื้นหลังนะครับโอ้โหเยอะมากครับพื้นหลังแต่ละอันนะครับนะดูรูปของเราก็ตามนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปนี่นะเป็นไงครับนะโทษ A B C ถึง Z ด้วยนะครับต่อไปมาดู skin ปืนครับหรืออย่าลองว้าวเลยกันครับนะ M4 Scorching Sand ครับ AK Unicorn ครับ M14 Scar Cupid Love ครับอุ้ยคุ้มอยู่นะครับนะได้ Scar Cupid Love นะครับ SKS นะครับ M249 ฟาร์มัส SVD ครับทุกคนดูดิ AXM8 ครับลั่น2กระโดดยิงหัวแตกนะครับนะ M60 ครับ AN94 ของเรานี่ครับแล้วก็ตามนี้เลยดู SMG กันบ้าง UMP ครับ MP5 VS MP40 และ P90 ครับดูลูกซองกันบ้าง shotgun ยาวนะครับนี่เลยนะครับนะทุกคนครับสเปซของเราดูสไนเปอร์ pistol ของเรามาลีครับกระทะ3ครับมีโทรตัด3ไม้เบสบอลอีก3นั่นเองครับดูฟิตของเราก็ตามนี้ระเบิดอีก9รูปแบบนะครับแล้วก็ไอบอลอีก3ลูกนะครับทุกคนก็ M79 นั่นเองครับถ้าใครสนใจในราคา 2,000 บาทมาปิดได้เลยนะครับโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า161ในราคา900 บาทนั่นเองครับทุกคนครับบอกเลยว่า ID นี้ตึงๆแรงๆเลยครับนะเลเวล63ไลท์1,500ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยมาด้วยเสื้อไก่8บิตนะครับทุกคนครับแล้วก็ AK มังกรขาวนะครับตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับเป็นไงครับนะเอาดูแฟชั่นการแต่งตัวครับหัวของเราครับนี่เป็นไงครับปั้นต่อได้ยาวๆเลยนะครับทุกคนครับในราคา900 บาทเนี่ยคนดูเซ็ต เซตกันบ้างครับนี่เป็นไงนะครับนะแล้วก็ตาม่วงของเราครับขอบเสื้อม่วงครับทุกคนดูดิเฮ้ยเอาเรื่องนี้ครับทุกคนครับมีเสื้อซีซั่น2ครับทุกคนซีซั่น3ซีซั่น4ครับนะเป็นไงครับทุกคนครับนะซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ซีซั่น5ก็มีเหมือนกันกับชุดบอลอะไรต่างๆครับแล้วก็ชุดไก่8บิตครับทุกคนหลายคนเนี่ยต้องการเสื้อไก่8บิตเนาะทุกคนนะบอกเลยว่าถ้าใครนะครับโอนมารอไว้ได้เลยนะครับนะถ้าใครอยากซื้อขายอยากปิดนี่ครับนะทุกคนนะนี่ครับแฟชั่นกางเกงของเราไม่ว่ากางเกงบาวง bar1อะไรต่างๆครับครบเซตเลยนี่ครับทุกคนครับนะรองเท้าสีขาวแบบนี้ครับ bar1ชอบใส่ครับแล้วก็ตามนี้ครับเสื้อไก่8บิตใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ครับนี่เลยครับทุกคนครับแล้วก็คิตันอีกเอาไปเปิดอีกนะครับเอาไปเปิดสุ่มได้เลยนะครับทุกคนดูดิอีก5กล่องนะครับแล้วก็คิตันอีก13แล้วก็ลูกแก้วอีก4ลูกครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับว่ามีอะไรนะครับนะตัวละครของผู้หญิงเนี่ยนะครับตัดภาพไปที่ของแบบเคลลี่เลยแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับนะชุดเซตของเราครับเป็นไงครับนะโอ้โหตึงๆแรงๆครับทุกคนเซต APELAPATO ครับทุกคนครับแม่เป็นไงครับนะเซตนี้ครับเซตเอาของ RUOK เนาะ RUOK ชอบใส่ครับนะเสื้อแรงบอลแรงโกอะไรต่างๆครับดูดิอุ้ยตึงๆครับทุกคนครับดูดิมนุษย์ยุคหินอะไรก็มีเหมือนกันครับนะไม่ว่าจะเป็นเอซุสสุดเท่สุดแลของเราครับนี่นะครับทุกคนครับกับเสื้อไก่8บิตครับที่หลายๆคนตามหานะครับนะเสื้อไก่8บิตอยากได้ก็มาซื้อเอานะครับทุกคนในราคา900 บาทนั่นเองครับทุกคนครับนี่เลยนะครับแฟชั่นรองเท้าแล้วก็ชุดเซ็ตของเราก็ตามนี้ครับมาดูคู่หูตัวละครคู่หูของเราเนี่ยก็จะมีดูดิทรชนบนโลกนกฟินิกซ์ครับทุกคนครับลงไปเนี่ยทุกคนนะลงไปยิงหัวก่อนเลยนะครับนะ นี่ครับ ท่าของเราท่าดันพื้นครับทุกคนครับนะเป็นไงราคา900 บาทมีท่าดันพงดันพื้นอะไรต่างๆครับกระเป๋าสุดเท่สุดแลน้องต่ายชมพูของเรานะครับกล่องดวงจงดวงใจแล้วก็ยานพาหนะของเราครับแอร์บอร์ดสุดเท่ Forsaken Archer ของเรานะครับร่มเอซุสสุดเท่สุดแลครับทุกคนร่มสปอนเซอร์ก็มีเหมือนกันครับทุกคนดูดิโอ้โหนี่คนดูดินะครับแล้วก็อีสเตอร์ครับนะเป็นไงนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะป้ายอีสเตอร์ที่ RUOK ชอบใส่ทุกคนหายากเหมือนกันนะครับป้ายนี้นะครับทุกคนครับดูรูปของเราครับนี่เป็นไงครับหัวของนี้เลยนะครับทุกคนครับเป็นไงตึงๆ A ถึง Z A ถึง Z เอาเรื่องเหมือนกันนะครับไอ้นี้คุ้มนะครับในราคา900 บาทครับมาดูอาวุธกันบ้างครับนี่เลยนะครับ M4 Scorching Sand ครับทุกคนครับ AK มังกรครับทุกคนนะ แล้วก็ M14 สกาครับทุกคนครับกอซ่าครับทุกคนครับ SKS Famas XM8 กระโดดยิงหัวลั่น2แล้วก็ M60 AN94 ลั่น1ด้วยนะครับ UMP ของเรา MP5 VS MP40 เฮ้ยตึงๆเวอร์ๆนะครับ MP P90 ครับดู shotgun ลูกซองไฟไบโอฟอนแล้วก็เดดไออะไรนะครับลูกซองหัวกะโหลกครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะวินเทอร์บิทครับสเปซของเราดู sniper ครับ pistol ของเรามาลีครับนี่มาลีด้วยกระทะ3นะครับมิโนตัด5นะครับไม้เบสบอลอีก2อีก3แล้วก็คาตานะ1ครับทุกคนครับเฮ้ยคุ้มว่ะทุกคนนะระเบิดมืออีก8แล้วก็ไอวอลอีก1ครับซื้อกันได้ครับไอระเบิดมือมันไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ว่าเสื้อไก่เป็ดเสื้อแรงโกเนี่ยมันแรงทุกคน900 บาทมาปิดเลยโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้า162ในราคา700 บาทนะครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวล60ไลท์ 1,700 ครับโอ้โหไลค์เยอะมากครับขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับมาด้วยสกาชมพูกล้ามสักดำนะครับทุกคนนะสักดำนะครับนี่เลยครับนะมาดูตัวละครกันบ้างครับตัวละครก็ตามนี้เลยครับเคลลี่ฮาเรโตะอาโลกอะไรต่างๆพร้อมเล่นเลยนะครับนะมาดูแฟชั่นหมวกกันบ้างครับหัวกันบ้างครับนี่เลยนะครับหัวเต็งๆแลๆอะไรต่างๆครับสุดของฮิปฮอปครับนะพับเปิลแท็บก็มีเหมือนกันครับทุกคนดูดีกล้ามดงกล้ามดำนะครับแฟชั่นผ้าปิดปากครับนี่เลยนะครับแฟชั่นแว่นตานะครับก็ตามนี้นะครับผ้าปิดปากสุดเท่สุดแรงของเราก็มีเหมือนกันครับนี่เลยนี่ครับโอ้ดิโอ้โหตึงๆครับสายให้ลงไฮไลท์นะคนนะกล้ามดำของเราครับนะถอดทรงถอดเสื้อสำหรับใครที่ชอบถอดเสื้อสำหรับใครที่แบบว่า ไม่ชอบหน้าหนาวนะครับสำหรับใครขี้ร้อนนะครับก็ถอดเสื้อมีเหมือนกันครับทุกคนครับนะแฟชั่นสุดของเราก็ตามนี้เลยครับตึงๆแรงๆเลยครับกางเกงปีกนกนะครับทุกคนครับเอาไปเล่นไฮไลท์ได้เลยครับในราคา700 บาทนั่นเองครับทุกคนครับนี่เลยครับกางเกงของเราครับนี่เลยเป็นไงใส่ไฮไลท์ของเราครับเป็นไงตึงๆแรงๆเลยนะครับชุดเซ็ตของเรากล่องนะครับบัตรเพิ่มแล้วก็คริสตัลอีก1ลูกครับทุกคนก็พิมพ์เขียวอะไรอีกนิดหน่อยครับทุกคนครับนะมาดูแบบเคลลี่กันบ้างครับตัวละครหลักของเราตัวละครผู้หญิงครับนะแว่นตา RUOK มีแน่นอนครับทุกคนดูดิ ตึงๆแรงๆเลยนะครับนะนี่เลยครับคริสตัลของ RUOK ครับนะหัว APELAPATO อะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับทุกคนใส่ไฮไลท์เนี่ยพร้อมเล่นเลยนี่ครับทุกคนครับนะนี่เลยนี่เป็นไงนะครับ เป็นไงนี่ครับปึ๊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 บปั๊บปึ๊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 บปั๊บของเราครับนี่ครับทุกคนครับนะแล้วก็กางเกงของเราเสื้อกางเกงครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นกางเกงรัดรูปครับทุกคนครับหลายคนเนี่ยชอบมากครับเอาไปเล่นไฮไลท์นี่ได้เลยนี่ครับนะแล้วก็รองเท้าของเรา เสื้อผู้หญิงมีกางเกงปีกนกไหมโอ้โหมีปีกนกด้วยนะครับเป็นไงครับนะผู้ชายมีไม่ต้องผู้หญิงก็ต้องมีเหมือนกันครับนะถ้าผู้ชายมีนะครับต่อไปมาดูลองแฟชั่นรองเท้าของเราครับทุกคนครับสายไฮไลท์เนี่ยทุกคนเซตนี้เอาไปเล่นไฮไลท์ยังได้เลยนะครับทุกคนครับนะเซตของเราก็ตามนี้มาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนกครับนะสายไฮไลท์มันต้องมีนกอยู่แล้วครับนะหมาพิดี้มีไม่ได้หมา robot อะไรต่างๆมีครบแน่นอนครับทุกคนท่าทางของเรานี่ครับท่าแบบว่าตึ๊ดตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อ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 เอาไปเต้นหม้อผู้ชายในโซนฟรีสไตล์ได้เลยครับทุกคนกระเป๋าสุดเท่สุดแรงน้องต่ายชมพู่ของเรากล่องหูยกระเป๋าเยอะมากของดวงใจของเราไข่ไซตามะยานพาหนะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับเงาแห่งฟรีฟลายครับทุกคนครับและล่มชูชีพของเราก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อดูภาพพื้นหลังครับนี่เป็นไงนะครับโอ้โหเยอะมากภาพพื้นหลังเป็น <laughs> ID ไหนผมก็ขี้เกียจเลื่อนภาพพื้นหลังเนาะมันเยอะจริงๆครับมันแบบ มันโอ้โหภาพพื้นหลังมันให้มาเยอะจริงๆครับมาดูอาวุธกันบ้างครับนี่เลยนะครับในราคา700 บาท M4 Scorching Sand ครับ AK ครับทุกคนครับนะ M14 สกาคิวปิดเลิฟถาวรด้วยนะครับอัตราการยิงบวก2บอกเลยว่าแทนที่ไททันได้เลยนะครับทุกคนครับนะ SKS ครับทุกคนครับฟาร์มัสของเรา XM8 M60 ลั่น2ครับ AN โอ้โหเดี๋ยวนะครับถึงไหนละนะครับ AN ลั่น2ก็มีเหมือนกันครับทุกคนดูดีเวอร์นะคน SMG นะบ้างครับ UMP ครับ MP5 ลั่น2 VS ครับ MP40 ครับลั่น2เหมือนกันครับ P90 ลั่น2เหมือนกันนะครับ shotgun ครับลูกซองไฟเอาเรื่องเหมือนกันลูกซองไฟเอาเรื่องนะครับสเปซของเรา sniper นี่เลยครับ pistol ของเรานะครับ Desert ทองของเรานะครับ กระทะ2รูปแบบมิดหัวตัดอีก4นะครับไม้บอลอีก2แล้วก็คาตานะครับทุกคนครับนะระเบิดของเรานี่เลยนะครับ9รูปแบบแล้วก็ไอวอลอีก3รูปแบบครับทุกคนครับก็ตามนี้นะครับถ้าใครสนใจในราคา700 บาทรีบมาปิดเลยนะครับโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้า163ในราคา840 บาทเชื่อม Facebook นั่นเองครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลนะครับ59ไลค์900ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับมาดูแฟชั่นกันบ้างครับตัวละครของเรานี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักฮาโลกอะไรต่างๆพร้อมเล่นเลยนะครับทุกคนครับตัวละครเนี่ยมันซื้อกันได้ครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสครับทุกคนปั้นต่อซื้อตัวละครกันได้อยู่แล้วครับนี่เลยครับแฟชั่นหมวกของเราหัวของเราแว่นตาครับชุดอะไรเนี่ยทุกคนผมไม่เคยเห็นเลยนะครับนะไอซ์วอลเกอร์ครับเป็นชุดที่ rare เหมือนกันชุดหนึ่งนะครับทุกคนครับนะบางไอทีเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับบอกเลยว่าชุดนี้สายไฮไลท์ในคนนะเห็นอายุเคใส่เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าตอนที่เอาเอซุดเข้ามาเนาะอายุเคแบบว่าใส่ชุดนี้เลยนะครับนะนี่เลยครับทุกคนครับแฟชั่นกางเกงของเราครับในราคา840 บาทนั่นเองครับทุกคนครับแล้วก็แฟชั่นชุดเซ็ตของเราครับนำมาดูอื่นกันบ้างครับชิตัน11ลูกแก้วอีก2ลูกครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับทุกคนนะมาตัดภาพที่คิลลี่เลยนะครับนี่ครับนะว่าจะเป็นหัวแบบ เป็นไงหัวซูชิซูชงซูชิอะไรต่างหัวไก่หัวเอามวยครับหลายคนเนี่ยต้องการหัวเอามวยใช่ไหมครับนี่ครับไอดีนี้มีให้แน่นอนครับทุกคนครับนะแล้วก็หน้ากากของเราครับนะแว่นตาแว่นตรงแว่นตา CR7 อะไรต่างๆมีครบเซตมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่เลยนี่ครับนะชุดแรงโกครับสายไฮลงไฮไลท์ทุกคนเอาไปเล่นได้เลยนะครับในราคา840 บาททุกคนคุ้มๆเวอร์ตึงๆนะครับทุกคนครับนี่เลยเป็นไงนี่ครับเห็นหลายคนอายุเคชอบแบบใส่รัดรูปเหมือนเนาะสายไฮไลท์เขาชอบใส่รัดรูปนะครับแล้วก็ชุดเซตอาหมวยของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับนะ นี่เลยนี่ครับนะต่อไปมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนะคู่หูของเราก็ตามนี้ครับนี่เป็นไงนี่ครับจึ๊ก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 นะครับนะแล้วก็นี่ครับนะฟินิกของเราก็มีเหมือนกันครับแล้วก็คอลเลกชันท่าทางครับนะเป็นไงนะครับตึ๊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 บนี่ครับแล้วก็นี่เลยเป็นไงนี่ครับกล่องดวงใจนะครับพาหนะ airboard สุดเท่สุด rare ครับ Burning Death นะครับแล้วก็ นี่ครับร่มชูชีพของเราภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยครับทุกคนนะภาพพื้นหลัง rank heroic season เท่าไหร่เนี่ย season 17 นั่นเองครับทุกคนครับรูปภาพของเราครับโอ้โหเยอะมาก B ถึง Z เลยนะครับแล้วก็ตาของเรามาดู skin ปืนกันบ้างครับทุกคนลูกซองไฟแสนดีมาแน่นอนครับ M4 ของเราครับ AK M14 สกาครับทุกคนโอ้โหเยอะมากครับกอซ่าของเรา SKS FAMAS XM8 M60 AN94 ของเราก็เยอะเหมือนกันแล้วก็ Woodpecker ครับทุกคนครับมาดู SMG กันบ้างครับ UMP MP5 ครับทุกคน VS MP40 P90 ครับแล้วก็ shotgun ของเราครับลูกซองไฟแสนดีแสนดีลูกซองไฟสเปซของเรานี่ครับทุกคนแล้วก็ sniper นะครับ pistol นี่เลยนะครับนะแล้วก็มาลีครับตามนี้เลยครับมีดหัวตรงหัวตัดนะครับทุกคนคาตานะฟิตของเราระเบิด มือนะครับทุกคนแล้วก็อาร์เธอร์ตามนี้เลยนะครับนะระเบิด ice wall ก็มีสีดำ1ลูกครับในราคา840 บาทถ้าใครสนใจรีบมาปิดได้เลยนะครับโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า164ในราคา800 บาทนั่นเองครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวล52ไลค์578ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับหัวคาบุกิตาแดงของเรานะครับมาดูตอนละครกันบ้างครับแฟชั่นตัวละครนะครับตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นกันบ้างครับนี่เลยครับหัวตาดำตาแดงของเราก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะแบบว่าตึงๆนะครับนะหัวคาบุกิครับทุกคนดูดินะครับแฟชั่นหน้ากากของเรานะครับสุดเซ็ตของเราครับนะเสื้อแรงโกซีซั่นต่างๆครับทุกคนมีแน่นอนครับนี่ครับแฟชั่นเสื้อกางเกงกันบ้างครับทุกคนครับนี่กางเกงขาทรงขาสั้นอะไรต่างๆรองเท้าของเราก็ตามนี้ครับ Converse ของเรามีแน่นอนครับทุกคนกล่องบัตรเพิ่มแล้วก็อื่นครับนะคริสตัลอีก9แล้วครับลูกแก้วอีก1ครับทุกคนครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับมีอะไรนะครับตึงๆเลยนะครับในราคา800 บาทครับนะชุดเซ็ตหัวของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับแว่นตรงแว่นตาครับทุกคนดูดิเอาเรื่องนี้ครับนะเสื้อของเราครับสายไฮไลท์ทุกคนพร้อมเล่นเลยนะครับใครที่ชอบสายไฮไลท์นะครับนะผมว่า ID นี้น่าจะเหมาะเลยนะครับทุกคนดูดิ เป็นไงนี่ครับทุกคนครับนะมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟินิกซ์ครับทุกคนใครใส่ไฮไลท์เนี่ยทุกคนยิงหัวคาล่มเนี่ยทุกคนหัวแตกคาล่มเนี่ยเอาไปเล่นเลยนะครับนะท่าของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็กระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงฮาร์ดควีนครับวันที่14ธันวาแล้วเมื่อกี้เว้ย14 กุมภาพันธ์นี่ครับทุกคนแอร์บอร์ดสุดเท่ของเราครับบูมิราเคิลครับร่มชูชีพสุดแรของเราพื้นหลังก็ตามนี้เลยครับ Heroic season ที่4นี่เองครับทุกคนครับแล้วก็รูปของเราแล้วก็นี่เลยนี่ครับทุกคนครับนะมาดูอาวุธกันบ้างครับนะครับ800 บาทนะครับได้ M4 ลั่น2ครับนะ AK อีก25 วันนะครับทุกคนครับ M14 ของเราสกาคิวปิดเลิฟถาวรครับกอซ่า SKS M249 ฟาร์มัส XM8 ครับแล้วก็ M60 AN ด้วยนะครับนะ2วันเลยนะครับทุกคนครับ AN ก็1วันนะครับแล้วก็ AUG ลั่น2ถาวรงัดหัวง่ายมากปืนนี้นะครับ ใครที่สายงัดหัวบอกว่าวิ่งมาตรงๆนี่หัวแตกเลยครับปกปกปกนะครับทุกคนครับแบบว่ามันไม่ได้รัวเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ MP5 VS นะครับ MP40 บอกเลยว่า MP90 ครับ shotgun ของเราแล้วก็ sniper ครับนี่เลยนะครับ pistol มาลีของเรากระทะ1ไม่หัวตัด3ไม้เบสบอล2นะครับทุกคนฟิตของเราระเบิดอีก6รูปแบบครับ ice wall อีก1ครับแล้วก็อาร์เธอร์ก็ตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจในราคา800 บาททักมาได้เลยนะครับโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า165ในราคา 3,200 บาทนั่นเองครับบอกเลยว่าผมได้มาจากแอดนัทครับ ID นี้นะครับหน้าโปรไฟล์มาด้วยเลเวล65ไลค์2,081ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เหลืองเตอะเลยนะครับทุกคนครับนะได้มาจากแอดนัทนั่นเองครับ YouTube แอดนัทนะครับมาดูตัวละครกันบ้างครับนะตัวละครของเราครับนี่เลยครับโคโนไฮโตะตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนี่ครับทุกคนมาดูแฟชั่นกันบ้างครับนี่เลยครับหัวแบบเอาแบ็คของเรานะครับเซตแฟกโฟมายาล่าของเรา ดูดิหัวตึงๆมาลิกิงกองหัวบาวันครับทุกคนครับเป็นไงหลายคนเนี่ยต้องการหัวบาวงบาวันอะไรต่างๆครับครบเซตเลยนะครับนี่เลยครับนะชุดซีซั่น1ของเราครับขั้นซีซั่น1แสดงว่าต้องมีกระเป๋ากระต่ายแน่นอนครับทุกคนรอดูว่าจะมีกระเป๋ากระต่ายดำไหมนะครับนะแล้วก็นี่ครับแว่นตรงแว่นตาของเราครับนะแล้วก็ชุดเสื้อของเราครับนี่เป็นไงครับ ชุดเซตซีซั่น3ครับแล้วก็ซีซั่น4ครับทุกคนโกซีซั่น3 4เลยครับเราซูเปอร์ลิงกิ้งกล้องมาแล้วกองแกงครับชุดไฮไลท์ของเราเยอะแยะมากมายครับแล้วก็เสื้อแบบแจ็คเก็ตเราเย่าครับหัวกระดูกครับทุกคนโครงกระดูกครับทุกคนสปอนเซอร์โครงกระดูกสปอนเซอร์เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะชุดเซ็ตโครงกระดูกแล้วก็ซีซั่น5ของเราก็มาครับทุกคนครับนะเหมือนจะเห็นเสื้อไก่ไหมมีเสื้อไก่8บิตหรือเปล่านะครับนะนี่เลยนะครับยังครับนะแล้วก็กางเกงของเราดูดินะครับแฟชั่นของกางเกงนะครับไม่ว่ากางเกงของพี่ตูนนะครับนะไม่ใช่นึกว่าเกือบพูดผิดว่าเป็นของกางเกงพี่ต่ายนะครับแล้วก็กางเกงนี่เลยครับกางเกงปีกนกของเราใส่ไฮไลท์ทุกคนพร้อมเล่นเลยนะครับนะเป็นไงนะครับไฮไลท์ต่างๆครับทุกคนครับเป็นไงรองเท้าของเรารองเท้าใส่ไฮไลท์ก็มีเหมือนกันครับนี่ครับชุดเซ็ตของเราโอ้โหเยอะและตึงๆแรงๆเลยนี่ครับทุกคนครับโอ้โหลูกแก้วอีก2ครับคิตตันอีก2ไปเลยเอาไปแลกเอาเลยครับทุกคนครับคิตตัน5ลูกแก้ว5ทุกคนทำไมไอดีนี้มันของเยอะมากมายครับทุกคนครับมาดูตัวละครหลักของผู้หญิงกันบ้างครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นของผู้หญิงครับนี่เลยนะครับหัวไม่กะเกิลครับทุกคนครับเซตนี้นะครับทุกคนทำไมเขาไม่มีหมวก F วะแสดงว่าไปไม่ถึงใช่ไหมโอ้โหคือน่าเสียดายนี่ครับไปไม่ถึงนี่ครับไปไม่ถึงหมวก F ครับหัวเมกาเกิลครับทุกคนครับบอกเลยว่าเท่ๆแรงๆสวยๆบอกว่าใส่โซนฟรีสไตล์บอกเลยว่าผู้ชายนี่เดินเข้ามาติดตึมครับทุกคนครับนะหัวนี้ใส่เข้าไปนะครับนะบอกเลยว่าได้แฟนกลับมาแน่นอนครับแล้วก็ผ้าปิดปากครับนี่เลยเป็นไงนี่ครับแฟชั่นผ้าปิดปากครับ นี่ครับตาของเรามาดูเสื้อของเรากันบ้างครับทำไมเขาไม่มีหมวก F หรอทุกคนงงนะแล้วมันมีอยู่วะ มันเสื้อมันก็ต้องมีหมวก F นะแสดงว่าไม่มีนะครับเพราะว่าชุดเซตของผู้ชายต้อง250ขั้นใช่ไหมแต่ว่า ID นี้ที่ไม่ถึง250ขั้นนะครับแต่ว่าก็คุ้มเหมือนกันนะครับได้ซีซั่น1มานะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับเป็นไง น่าจะเก็บขั้นยังไม่ถึงครับทุกคนน่าเสียดายนะครับแล้วก็นี่ครับนะกางเกงของเราครับทุกคนครับไม่ใช่กางเกงดิ เขาเรียกว่ารองเท้าครับทุกคนในราคา 3,200 บาทนะครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยถ้าใครอยากมาปิดนะครับทุกคนก็มาปิดได้เลยครับทุกคนดูดินะครับนี่เลยครับนกฟินิกครับทุกคนเพนกวินอะไรต่างๆแพนด้าเดโมเนียมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับมาดูท่าไก่ของเราครับนี่ไงท่าไก่กุ๊กกุ๊กครับทุกคนครับนะเป็นไงโอ้โหหลายคนนะครับถ้ามอบดอกไม้อะไรต่างๆเอาไป หม้อสาวหม้อสาวหม้อหนุ่มหม้อบ่าวในโซนสไตล์ครับนี่ครับกระเป๋ากระต่ายดำครับทุกคนครับมาแน่นอนครับสายไฮไลท์ของเราไม่ควรพลาดกระเป๋าน้องต่ายนั่นเองครับทุกคนครับแล้วกล่องดวงใจของเรายานพาหนะนงหนะทุกคนแอร์บอร์ดเทสสุดแรกก็บอร์ดสังกะสีด้วยนี่ครับทุกคนครับนะแค่นี้มันก็คือบ้านแลแล้วครับนะแค่นี้เห็นแค่อู้ นี่ครับบอกเลยว่าอู้โคตรแรงครับทุกคนก็เห็นเนี่ยทุกคนนะว่าเป็นผู้เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะครับซีซั่น1เอาเรื่องหนึ่งกันนะครับนะโอ้โหตาของเราครับเยอะแยะมากมายครับทุกคนดูดิ เยอะแยะมานะครับทุกคนครับแล้วก็ภาพพื้นหลังรูปครับทุกคนรูปไก่8บิตด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ตาของเราก็ตามนี้เลยนะครับมาดูอาวุธกันบ้างครับอาวุธจะตึงแค่ไหนนะครับ M4 ลั่นสั้น2ครับ Scott Scan AK มังกร AK Unicorn ครับนะครับแล้วก็ M14 ครับสกาคิวปิดเลิฟสกาไททันด้วยนะครับลั่น2เหมือนกันนะครับสกาไททันเวล3เอาไปอัพครับอาร์กติกนี่ครับดูอินเทอร์เฟซเลยครับอินเตอร์โอ้ยอาร์กติกอะไรเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับ เนี่ยเป็นไงครับไททันของเราครับ <laughs> ไม่ใช่ครับกอซ่า SKS M249 ฟาร์มัสทุกคน SVD คือผมเมื่อกี้ผมตื่นเต้นเนี่ยทุกคนนะมันมีเยอะมากครับ XM8 ลั่น2 M60 ครับคุ้มๆเลย N94 ครับทุกคนปืนพลาสมามาดู SMG กันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยนี่ครับ MP5 VS นะครับ B0 กับเมกะเกิลครับทุกคนนะเมกะเมคานิคอลครับ MP90 ครับแล้วก็ทอมสันแล้วก็เวกเตอร์ถาวรทุกคน ID นี้สุ่มไปหมด 6,000 เพชรบอกเลยนะครับ 6,000 เพชรแล้วก็ M14 ครับลูกซอง Evo สีเขียวไม่เห็นนานมากแล้วนะครับนะไม่มีใครมาฝากเลยนะครับนะในปง sniper ของเรานะครับ pistol ของเรานี่เลยนะครับมาลงมาลีกระทะ7นะครับมีดหัวตัดอีก8นะครับแล้วก็ไม้เบสบอลกระบองหนามด้วยนะครับสุดเพชรสุดแรงคาตนะไฟด้วยฟิตของเราหมัดจริงจังครับระเบิดไอซ์วอลอีกนะครับระเบิด15ไอวอลอีก7รูปแบบครับโอ้โหไอวอลแบบตึงๆเท่ๆโหดทั้งนั้นครับทุกคนครับมันต้อง M79 ถ้าใครสนใจในราคา 3,200 บาทนะครับทักมาได้เลยนะครับ